ในช่วงนี้เราจะเริ่มกันที่สี่กุมารก่อนนะครับอยากจะฟังทัศนะของพี่ใหญ่ก่อนนะครับว่าไอ้กรณีสี่กุมารทิ้งพรรคพลังประชารัฐและยังกอดเก้าอี้แน่นเลยเนี่ยนะครับ มันถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นเลียนแบบหม่อมเต่าหรือเปล่าครับก่อนหน้านี้เนี่ยในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเคยมีแบบนี้บ้างไหมครับพี่ไพศาลครับ
ผมก็นึกย้อนไปแล้วก็จำไม่ได้นะฮะคงไม่ค่อยเกิดบ่อยครับ
<laughs> นึกกลับไป 60 ปีให้หลังไม่เคยเจอ
คงไม่ค่อยเกิดบ่อย ยังนึกไม่ออกเลย
ครับ อ่าฮะ
นะฮะ ก็
เออ
คงจะไม่ค่อยเกิดนักหรอกครับเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จบกันในพรรคนะฮะไม่ต้องมาลามถึงครม.
ครับ อ่าฮะ
นะฮะแต่คราวนี้มัน ในพรรคเนี่ย จบไม่จบนี่เราก็ไม่รู้แต่ว่าสี่กุมารก็ไม่มีตำแหน่ง
เออ ครับไม่มีตำแหน่งอยู่ในพรรคครับ
แห่งหนในพรรคแล้วนะฮะ เหลืออันเดียวเหลือก็คือการเป็นสมาชิกพรรคอยู่
ครับ
คราวนี้พอลาออกก็เท่ากับตัดสายสะดือ
เออ
กับทางพรรคพลังประชารัฐเลย
ครับ
ไม่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันละ
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นกลยุทธ์ของสี่กุมารเขา
อ๋อ อ่ะพี่ลองอ่านหมากดูสิครับว่าเป็นยังไง
ก็คือเขาคง คือ ถ้ามองในด้านหนึ่งนะผมมองนะมันเป็นไปได้ทั้งสองด้านนะ
ครับ
ในด้านหนึ่งเนี่ย ถ้าเขายังต่อสายสะดืออยู่กับพรรคพลังประชารัฐเป็นสมาชิกอยู่
ครับ
ไม่มีตำแหน่งบริหารเนี่ยควบคุมอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย
อ่า ฮะ
ผมว่า เดี๋ยวอีกไม่นานอ่ะมติพรรคจะบอกว่า เรา เปลี่ยนโควต้าพรรคแล้วไม่ให้ท่าน ดำรงตำแหน่ง
อืม
ไม่ให้ท่านดำรงตำแหน่งให้ท่านลาออกจากรัฐมนตรี
ครับ อ่า
ครับ
ครับ
มันจะคล้ายๆกับ ที่มีคนมาเจรจากับ คุณชายเต่านั่นแหละ
อ่า
บอกว่าเดี๋ยวจะขอเปลี่ยนตัวจากท่านละ
ครับ อ่าฮะ
จนเป็นที่มาที่ท่านขอลาออกจากหัวหน้าพรรค
ครับอ๋อครับ
นะฮะ มันต้องมีเรื่องอะไรลักษณะนี้เป็นเรื่องที่โยงกันระหว่างพรรค
ครับ
กับตัวผู้ที่ไปดำรงตำแหน่งในนามพรรคเพราะเป็นโควต้าพรรคเขาถูกไหมฮะ
อ่าฮะ อ่าแต่ตรงนี้เดี๋ยวบาง
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ในวิธีการอย่างนี้ก็หมายความว่าถ้าพรรคจะมาบอกให้ผมลาออก
ครับ
หรือจะมาใช้มติให้ผมลาออก เพราะอ้างว่ามันเป็นไปดำรงตำแหน่งตามโควต้าพรรคเนี่ย
ครับ อืม
ผมก็จะบอกว่าไม่ต้องมายกเพราะว่าผมไม่เกี่ยวกับท่านแล้วผมลาออกไปแล้ว
เออ ครับ อ่ะเขาก็บอกว่า
ผมจะอยู่หรือไม่อยู่ ผมจะอยู่หรือไม่อยู่อยู่ที่ตัวท่านนายกคนเดียว
ครับ ก็บอกว่าอันนี้
ลุงป้อมไม่ต้องมายุ่งกับผม
มันเหมือนกับอันนี้เป็นโควต้ากองกลางที่ขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นอย่างนั้นได้ไหมครับพี่ไพศาล
ก็ถ้าท่านนายกอยากจะให้ดำรงตำแหน่งต่อท่านนายกก็ต้องไปเจรจาว่าโควต้าตรงนี้ขอเป็นตัวโควต้าของท่าน
อ่ะ ครับ
แต่ว่าที่ดำรงตำแหน่งมาเนี่ยไม่ใช่นะเป็นโควต้าพรรคพลังประชารัฐนะ
อ๋อครับ เออ
ทาง คุณอุตมะเนี่ย โควต้าพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
ได้ตำแหน่งเพราะว่าดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรค
อ่า
คุณสนธิรัตน์ ได้ตำแหน่งมาเพราะเป็นเลขาธิการพรรค
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็อาจารย์สุวิทย์
อ่า ครับเป็นรองหัวหน้าพรรค
ก็เป็น กรรมการบริหารพรรค
ครับอืม
เป็นรองหัวหน้าพรรคด้วยใช่ไหมฮะ
ครับใช่
เดิมเนี่ยอาจารย์กอบศักดิ์ได้ด้วยนะ
อ่า
แล้วมาเกลี่ยกับกลุ่มอื่นๆกลุ่มคุณสุริยะกลุ่มคุณสมศักดิ์อะไรเงี้ยไปเกลี่ยกันมาเลยต้องตัดอาจารย์กอบศักดิ์ไปคน
เออ ครับ อืม อ่าไปเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแทน
เลยไปเป็นรองเลขาธิการนายก
ครับเออ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ผมยืนยันได้เลยว่าไม่ใช่โควต้าท่านนายก
อ่าฮะ อ๋อ
โควต้าท่านนายกเนี่ยจะมี3ปอคือตัวท่านกับอีก2ปอ
ครับ ครับ
มีคุณดอนปรมัตถ์วินัยมีรองนายกสมคิดจารุศรีพิพัฒน์
ครับ
มีรอง กฎหมายอ่ะ
วิษณุ
วิษณุเครืองาม
ครับ
นะเข้าใจว่าประมาณสัก5
อ่าฮะ
หรือ 6 เก้าอี้เนี่ยแหละ
ครับ เออ
นะฮะ ส่วนที่เหลือได้เป็นโควต้า
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่คุณไม่ลาออกนะเขาใช้มติพรรคให้คุณออกได้
อืม ครับ เอ้ยใช้มติพรรคให้ออกจากรัฐมนตรีเหรอพี่ไพศาล แล้ว
เอ้าก็คุณต้องทำตามข้อบังคับพรรค
ครับ
ถ้าไม่ทำก็ฝ่าฝืนนะครับ
<laughs> อ่าฮะ
ฝ่าฝืนคุณก็ต้องลาออกมันก็อย่างนี้ครับก็คือว่าผมไม่ทำตามมติพรรคผมก็ต้องไม่ต้องยุ่งเกี่ยว
เออ ครับ เออ
ใช่ไหมฮะมันไม่ได้มีผลบังคับตามนั้นไปแต่ว่าทุกคนก็ต้องทำตามมติพรรค
ครับ อ่าฮะ
เขาจะขอเปลี่ยนตัวผู้ดำรงตำแหน่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเหตุผลการลาออกเนี่ยมองอีกมุมหนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็คือพูดได้ง่ายว่าตัดประเด็นเรื่องที่ทางพรรคพลังประชารัฐจะมากดดัน เพราะผมไม่เกี่ยวพรรคพลังประชารัฐละ
เออ ครับ
อนาคตผมอยู่ที่ท่านนายกคนเดียวท่านนายกจะให้ผมอยู่ก็อยู่ท่านนายกให้ผมไปก็ไป
อ๋อ
คนอื่นไม่ต้องมาเกี่ยว
กลายเป็นว่าย้ายแรงกดดันแทนที่แรงกดดันจากพลังประชารัฐจะมาถมที่ตัวเองเนี่ยก็ย้ายแรงกดดันนั้นไปอัดที่นายกคนเดียวเลย
ครับ ก็อยู่ที่ท่านนายกคนเดียว
<laughs> ครับ
นะครับ ก็เหมือนเดินหมากนะครับเดินหมากอยู่นะฮะ
อ่าฮะ ครับ เออ
โดนเรือโดนเรือโดนม้าไล่บี้เหลือเกินนะฮะ
ครับ
ก็ ลุกไปที่ตัวขุนเลยฮะขุนอยากกินก็กินเลย
เออหลบไปอยู่หลังคุณ <laughs> หลบไปอยู่หลังคุณ
ไม่ขุนอยากกินก็กินเลยถ้าขุนไม่กินเนี่ยจะได้รู้ว่ารอดไป
ครับ เออ ครับ
ใช่ไหมฮะไม่ต้องเดิน
เออ ครับเออฮะ
อะไรคล้ายๆอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ด้านหนึ่งนะ
ฮะ ครับ
อีกด้านหนึ่งเนี่ยผมมองว่าการลาออกจากพรรคพลังประชารัฐแบบนี้เนี่ย
อืม
ถ้าปรับครม.แล้วหลุดจากตำแหน่ง
ครับแล้วหลุดจากตำแหน่งครับ
มันจะเกิดความสง่างามตรงที่ท่านนายกก็สามารถอธิบาย และคุณอุตตมะหรือว่าคุณสนธิรัตน์อาจารย์สุวิทย์เมษินทรีย์สามารถอธิบายเหมือนกันว่าเป็นเพราะว่าไม่ได้อยู่ในโควต้าพรรคเขาแล้วเนื่องจากว่าลาออกจากสมาชิกพรรคไปแล้ว
เออ อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับว่าท่านทำงานไม่ดีนะ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความขัดแย้งนะเป็นเพราะว่ามันเป็นไปตามกลไกของการร่วมรัฐบาลเมื่อคุณไม่ได้เป็นผู้บริหารไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคแล้วเนี่ยคนอื่นเขาต้องมาแทน
เออ ครับ โอ้โห ครับ ครับโอ้ไม่
มันก็ดูเนียน
ดูสวยงามดูสง่างาม
มันก็ดูเนียนเป็นการพ้นไปจากครม.แบบเนียนๆไม่ต้องไปตั้งคำถามว่าเอ๊ะสงสัยเป็นเพราะผลงานหรือเปล่าไม่เข้าตาท่านนายกหรือเปล่า
เออ ครับ
ซึ่งท่านนายกก็จะกระอักกระอ่วน
อ๋อ ครับ
คนที่ถูกปลดออกไปจากครม.ก็จะรู้สึกเหมือนตราบาป
อืม
เหมือนคล้ายๆเขาเอาเท้า ผลักข้างหลังอยู่ ให้ออกไป
<laughs>
ถูกไหม
จะเรียกว่าเอาเท้าผลักข้างหลังที่แหมพี่ไพศาลใช้คำสุภาพมากเลยจะใช้คำว่าถีบก็ได้ถีบ
ครับ อันนี้มันก็ คราวนี้ถ้าสมมุติว่าออกมาในลักษณะอย่างนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคพลังประชารัฐแล้วเนี่ยท่านนายกจะปรับนะเขาก็สบายใจท่านนายกก็สบายใจ
ครับ ครับ อ่า ครับ อืม
วินวินด้วยกันทั้งสองฝ่าย
ครับ
ใช่ไหมฮะผมมองสองด้าน
เออ ครับ
มองอีกด้านเนี่ยด้านที่บอกว่า
อืม
วัดใจท่านนายกเลย
ครับ
แลกหมัดเลยถ้าท่านนายกคิดว่าเราพวกเรามีประโยชน์ท่านนายกก็เปลี่ยนเราเป็นโควต้าท่านแล้วให้เราดำรงตำแหน่งต่อไป
เออ ครับอืม
จะไปปรับกระทรวงอะไรก็ว่าไป
ครับอืมครับ
นะครับ แต่ว่าถ้าคิดว่าเอาล่ะจะไม่ร่วมกับเรามันก็จะมาเข้าอีกล็อกหนึ่งท่านนายกก็จะได้
เออมีทางถอย
มีทางถอยมีบันไดลง
อ่าฮะ ครับครับอ่า
ทั้งท่านที่ออกไปก็มีบันไดลง
ครับเออเข้าท่า
ก็มองว่าอย่างนี้ครับ
อ่าฮะ